จะลองลองหาระยะห่างระหว่างจุดนะครับ มีแกน y กับแกน x แกน x มีแกน y แล้วก็ มีจุดสองจุดนะครับ จุดหนึ่ง จุดนี้แล้วกัน สมมุติว่านี้คู่อันดับ สี่ ห้า อันนี้คู่อันดับลบ เท่าไหร่ดีลบสาม สอง นี้แล้วกัน อยากทราบระยะห่างระหว่างจุดนี้สองจุดนี้นะครับ ก็ใช้ การคิดแบบนี้นะครับ อันนี้คือจุด A แล้วกันนะครับ นี่จุด B ระยะห่างระหว่างจุด A กับจุด B ใช้สัญลักษณ์คล้ายๆเครื่องหมาย absolute เนี่ยครับ ค่าสมบูรณ์เนี่ย แทนนะครับ แล้วก็ วิธีการคิดก็คือใช้ คู่อันดับอันนี้เป็นจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองนะครับ ตัวแปรที่แทนคือ x หนึ่งกับ y หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น x สองกับ y สองนะครับ x หนึ่ง y หนึ่ง อันนี้ก็ x สอง y สองนะครับ จะเลือกไหนจุดไหนเป็นจุดแรกก็ได้นะครับ จะเอา B ขึ้นก่อนก็ได้ หรือ A ขึ้นก่อนก็ได้ ในที่นี้เอา A ขึ้นก่อนก็เอา แทนค่าเข้าไปนะครับ ในสูตรนี้ x หนึ่งลบ x สอง ยกกำลังสอง บวก y หนึ่งลบ y สองกำลังสองนะครับ x หนึ่ง สี่ square root นะครับ สี่ลบ x สองคือลบสาม สี่ลบลบสาม แล้วก็ยกกำลังสอง บวกกับ y หนึ่ง ห้าลบสอง ห้าลบสองกำลังสอง สี่ลบลบสามลบลบก็เป็นบวกสามนะครับ สี่บวกสามก็เป็นเจ็ด เจ็ดกำลังสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับ สี่สิบเก้า แล้วก็บวกห้าลบสองได้สาม สามกำลังสอง เก้า สาม สาม เก้า แล้วก็ใส่เครื่องหมาย square root square root สี่สิบเก้าบวกเก้า ก็ได้ ห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างพอดีอันนี้ถอดรากไม่ออกนะครับ ก็ติดไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่าง A กับ B ก็ได้ ห้าสิบแปด แบบนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ